กลับมากันต่อนะคะคุณผู้ชมค่ะช่วงนี้อยู่กับนี่เลยนะคะขมิ้นชันตาบีจีนะคะจุกเสียดแน่นเฟ้อต้องขมิ้นชันตาบีจีเพราะว่าเป็นขมิ้นคัดพิเศษนะคะมีสารตัวหนึ่งชื่อว่าเคอร์คูมินอยซึ่งตัวนี้มีเยอะมากในขมิ้นของเรานะคะ
ครับ
ลดอาการอักเสบแล้วก็ปวดท้อง ซื้อเก็บไว้เป็นยาสามัญประจำบ้านซื้อเก็บไว้เวลาเดินทางไปต่างประเทศหรือต่างจังหวัดนะคะราคาไม่แพงค่ะ
ไม่แพงเลยนะครับวันนี้เลยนะฮะ1กระปุก30แคปซูลด้วยกันครับกระปุกละ290 บาทแต่วันนี้มีโปรสบายกระเป๋าซื้อเยอะแต่จ่ายน้อยครับซื้อ5กระปุกเหลือเพียงแค่ 1,000 บาทเท่านั้นจ้ะสนใจโทรได้เลยนะครับ 095-718-4624 หรือที่แหล่สุขภาพดีสแกน QR Code มุมขวาหน้าจอได้เลยครับ
อ่ะนะคะ
มาในช่วงนี้ครับไปดูแจ็คแฟนฉันครับเผยวางแผนแต่งงานกับใบหม่อนกิติยาแล้วนะครับเรียกได้ว่าเป็นคู่รักที่เจอกระแสดราม่าถูกโยงข่าวลือว่าคบกันเพื่อผลประโยชน์หรือเปล่าสำหรับแจ็คแฟนฉันแล้วก็ใบหม่อนกิติยา
ไม่มั่น
ล่าสุดนะทั้งคู่ได้ออกมาเปิดใจผ่านรายการแฉครับพร้อมเผยถึงประเด็นข่าวดราม่าในโซเชียลหลังถูกตั้งแง่ว่าคบกันเพื่อสร้างกระแสโดยแจ็คก็ยืนยันว่าคบแบบจริงจังไม่ใช่คอนเทนต์ตอนนี้คบ5เดือนแล้วด้วยนะฮะ ด้านของสาวใบหม่อนเองเผยความรู้สึกว่าที่มีกับแจ็คนะบอกว่าเขาเป็นคนจิตใจดีนะครับพอคุยแล้วไลฟ์สไตล์คล้ายๆกันเหมือนเขาเนี่ยเป็นคนที่ดูแลเอาใจใส่ดีนะครับคือคุยแล้วจริงใจกับเราจริงๆไม่ได้มาปิ้นป้อนอะไรแบบนั้น
ค่ะ ค่ะ
ส่วนประเด็นในโซเชียลเห็นข่าวแล้วก็รู้สึกนอยตรงที่คนอื่นเนี่ยดูถูกความรู้สึกของเราสองคน
ค่ะ
คุณแจ็คก็บอกว่าด้วยการที่น้องเนี่ยสอนผมเรื่องของความกระล่อนพยายามลดนิดหนึ่งนะพยายามให้เกียรติคนนิดนึงพยายามอย่าพูดคำหยาบคายนะฮะนอกจากนี้เนี่ยทั้งคู่ก็ถูกถามถึงประเด็นที่หลายคนจับตามองเรื่องของการแต่งงานเพราะว่าทางด้านคุณแจ็คก็ตอบว่าถ้าพูดตรงๆเนี่ยมีแผนไว้แล้วเรื่องจริงครับมีแผนเรื่องการแต่งงานและบอกในรายการแฉที่แรกนะฮะว่า คนนี้มีสิทธิ์จะแต่งงานครับผมวางไว้แล้วครับถ้าคบกันไปราบรื่นก็จะแต่งนะโยก็งานนี้เองเนี่ย you will marry me นะถ้าเขาโอเคก็จัดหนักเลยนะครับ สรุปไม่ได้คบกันเพราะผลประโยชน์อย่างที่เป็นข่าวลือเขาคบกัน5เดือนแล้วนะ แต่งไหมไม่ว่าแต่งไหมคู่นี้
ไม่รู้ค่ะตอบไม่ได้ค่ะมันเป็นเรื่องของอนาคตค่ะ
ถ้าไม่ตอบไม่ได้ เขาอาจจะเป็นคู่จริงก็ได้นะฮะ
ค่ะนะคะ
ส่วนนิวเคลียร์ล่ะนิวเคลียร์ของเราเนี่ยโสดแล้วเสน่ห์แรงมากลุคล่าสุดทำหนุ่มฝรั่งมองเต็มเลยนะฮะวิเป็นเทสสายฝอยแล้วหรอ
อืม
นิวเคลียร์นะฮะ
อืม
อ่ะเรียกได้ว่าโสดแล้วทั้งสวยแล้วก็เซ็กซี่ขึ้นมานะฮะ
เรายิ่งทำผมอย่างนี้ฝรั่งไม่มองค่ะ
สำหรับนิวเคลียร์หรรษาครับเราจะเห็นว่าเธอนั้นนะโพสต์ภาพล่าสุดในลุคต่างๆลงใน IG ส่วนตัวอยู่บ่อยครั้งครับแต่ล่าสุดเนี่ยฮะโอ้โห ลุคแต่ละลุคเธอก็จัดเต็มจัดเต็มนะ
คือไปไหนแดนเนรมิตเหรอ
ฮะ
ที่ไหนอ๋อเพราะว่าเมืองนอก
นะครับงานนี้ล่าสุดเธอไปเที่ยวงานนะฮะก็ถือว่าเป็นงานเทศกาลดนตรี EDM Festival ที่ใหญ่ที่สุดในยุโรปนะฮะสาวนิวเคลียร์ก็จัดเต็มในลุคเดรสสั้นน่ารักปนความเซ็กซี่เลย
เนอะมึงเห็นฝรั่งมองไหมล่ะฝรั่งเดินหนีเลยอ่ะเออ
โพส ฝรั่งที่เดินหนีจะเป็นเกย์ก็ได้นะฮะ
ฝรั่งบ้านมึงเป็นเกย์
ทำมา
ลุงชัดๆมึงดูสิมีแต่คนเดินไม่มีใครมองคือ
อุ้ย เขาก็ไปกับเมียเขาไหม
ไม่ใช่ คือลักษณะสีผมเนี่ย
อืม
ฝรั่งเขาไม่ได้ชอบผู้หญิงสีผมแบบนี้ถ้าเขาจะชอบผู้หญิงไทยเนี่ยเขาจะต้องเป็นผู้หญิงไทยที่เป็นผมดำ
อ่า อืม
ผิวต้องดำๆค้ำๆ
อืม
ฝรั่งถึงจะมองอย่างเงี้ยมันเหมาะกับสไตล์หนุ่มญี่ปุ่น
อืม อืม
หนุ่มเกาหลีหนุ่มญี่ปุ่น ฝรั่งไม่มองหรอกอย่างเงี้ยอันนี้ไม่ได้ว่าลูกนะลูกนะมันเป็น taste ญี่ปุ่นเกาหล
ไอ้สวียนะสวย
สวยแต่มันเป็น taste ญี่ปุ่นเกาหลีไม่ใช่ taste ฝอลูก
เออ อืม
นะคะคนที่ส่งข่าวมาก็กรุณาพิมพ์ใหม่นะคะ นะคะ
สวยได้แหละสวยก็คือสวย
สวยคือสวยไม่เถียงว่าไม่สวยสวยค่ะลูกแต่มันเป็น
เออ อืม
taste เกาหลีญี่ปุ่นเกาหลีญี่ปุ่นชอบแบบนี้แต่ไม่ใช่ฝรั่งชอบ
อืม
จากประสบการณ์ที่แม่เคยดูลิ้นย่าง <laughs> เคยดูไหมคลิปลิ้นย่างอุ้ยพวกลิ้นย่างอ่ะ
เออไม่เคยดู
ผิวเป็นสีแทนเลย
เออ
ผมดำ หน้าแต่งเป็น shimmer
อืม
แล้วเดินไปยิ่งกับนิวเคลียร์อีกนิวเคลียร์ตายสู้ไม่ได้ลิ้นย่างใครเคยดูลิ้นย่างเขาเปิดแผงลิ้นย่างเลยฝรั่งมาจีบเต็มเลย
อืม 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 อืม
มากระเทย4 คน 4-5 คนลงผมดำหมดค่ะ
เออ เออ
ผมดำผิวคล้ำผิวสีแทนค่ะตัวเล็กค่ะ
เออ
ผิวสีน้ำผึ้งเลยค่ะผมเป็นดำเลยค่ะแล้วหน้าแตกเป็นโกค่ะ
อืม อืม
นั่นแบบลิ้นย่างอะไรค่ะคือสายฝอ
อืม
อันนี้ไม่ใช่สายฝอค่ะอันนี้มันสายเกาหลีญี่ปุ่นค่ะ
อืม อืม
<coughs> นะคะหัดไปดูนะคะลิ้นย่าง
กา ไม่รู้จัก
ก็คือใครได้จูบกับผู้ชายฝรั่งเยอะที่สุดคนนั้นก็จะเป็นแม่ค้าลิ้นย่างที่ขายดีที่สุด
อ๋อ
แล้วบางทีนางก็เอาฝรั่งกลับห้อง
อืม
อันนั้นก็กินเสร็จอันนั้นก็จะบอกว่าคนนี้เป็นยังไงคนนั้นเป็นยังไง
อื
และนางจะใช้ชีวิตอยู่ในยุโรปในอเมริกา
ม อ๋อ
ลิ้นย่างไปดูเลยเป็นรูปปาก
อืม อืม
เปิดแผ
อืม
งแม่ค้าลิ้นย่างวันนี้เอามากี่โลคะวันนี้เอามากี่โลคะอันนี้กี่โลคะ
อื ม
อันนั้นคือสายฝอค่ะคือผิวเป็นสีแทนน้ำผึ้งค่ะแล้วดำแล้วก็ผมดำค่ะแล้วตัวเล็กค่ะ
อืม อืม
แล้วก็ใส่ชุดไอ้นี้ค่ะแบบโป๊กับนิวเคลียร์เยอะค่ะนิวเคลียร์นี่เด็กๆไปค่ะถือว่าแต่งตัวเรียบร้อยค่ะ
อืม อืม ค่ะ
เขาใส่เป็นในนี้ค่ะบิกินี่ค่ะแล้วก็เป็นเสื้อ
อืม
ไอ้นี่ เขาเรียกว่าอะไรวะเป็นเหมือนเป็นคลุมเป็นซีทูคลุม
อ๋อ
แล้วเดินเข้าไปในงานแล้วกระเทยสะโพกขนาดนี้เอวขนาดนี้
อืม
แล้วพวกผู้ชายฝรั่งแบบ หล่อๆอ่ะมองอันนั้นเขามองจริง
อืม อืม
ลิ้นย่าง
อืม
อันนี้ไม่ถึงลิ้นย่าง
อันนี้อะไร
ไส้ย่าง
<laughs> โอเค
ไม่ใช่ taste ฝอค่ะ
ค่ะ
taste ฝอเป็นอีกแบบหนึ่งค่ะถามแม่ค่ะนะคะน้ำลายกระเด็น
ค่ะ ค่ะ <laughs>
ถามแม่นะคะ
เออ
อันนี้คือ taste ญี่ปุ่นค่ะญี่ปุ่นเกาหลีค่ะ
อืม
นะคะไม่ใช่สายฝอค่ะสายฝอเป็นอีกแบบหนึ่งค่ะ
กราบอ้าวพักเบรกอ่ะ
นี่ค่ะสายฝอค่ะ
ใส่ฝอแน่นอน
เนี่ยสายฝอค่ะ
ฝอแหละ
ฝรั่งชอบเงี้ยตัวเล็กๆเหมือนหมาเงี้ยฝรั่งชอบ
รอ
<laughs> ด็อกกี้มัน
แหม
ฝากไปด้วยค่ะ
อะไร เอาไม่พูดด้วยอ่ะหาเอง
ขมิ้นชันตาวีเจอีที่กินบ่อยนะคะช่วยในเรื่องของการจุกเสียดแน่นเฟ้อนะคะเจอเลยมาหนักๆเดี๋ยวกินตัวนี้เข้าไปค่ะเอาอยู่ค่ะนะคะวันนี้มาพร้อมโปรค่ะ
เหรอ นะครับวันนี้พร้อมโปรเลยในกระปุก30แคปซูลด้วยกันครับกระปุกละ290 บาทนะฮะแล้วนี่มีโปรสบายกระเป๋าซื้อเยอะแต่จ่ายน้อย5กระปุกเอาแค่ 1,000 บาทเท่านั้นเอาโปรไปเลยดีจัดให้เลยนะครับโทรเลยเบอร์นี้ครับ 095-718-4624 หรือที่ไลน์แอดสุขภาพดีสแกน QR Code มุมขวาหน้าจอได้เลยครับ
พักสักครู่ค่ะชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ